มาแล้วจ้ะอาเซียนหัวจะปวด เขมรยอมรับแล้วกังวลที่พักนักกีฬาซีเกมส์2023 เสร็จไม่ทันขาดเม็ดเงินที่จะนำไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างทางด้านสุขภัณฑ์โถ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 เราไปฟังคอมเมนต์เด็ดๆจากโพสต์นี้กันค่ะ ก็สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ซีเกมอีกแหละค่ะนะคะ ก็วันนี้มีประเด็นใหม่นะคะทั่วทั้งอาเซียนนะคะหัวจะปวดละค่ะกับการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าลิขสิทธิ์ที่เก็บกับไทยแพงมหาโหดจนทั้งอินโดเวียดนามนะคะก็ลุมสาบลุมสับ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่ผู้จัดการแข่งขันกันทั่วหน้านะคะล้วนแต่ว่า เรียกแพงเกินเหตุและมาวันนี้มีประเด็นใหม่ คืออาเซียนทั้งอาเซียนเลยค่ะหัวจะปวดกับเขมรนะคะเพราะว่ายอมรับและกังวลเรื่องหมู่บ้านนักกีฬานะคะจะไม่เสร็จไม่ทันนะคะ เพราะว่าขาดเม็ดเงินนะคะขาดเม็ดเงินจะมาลงทุนที่จะซื้ออุปกรณ์สุขภัณฑ์วัสดุก่อสร้างต่างๆจากไทยนะคะเห็นไหม มีหน้าถึงหิวกระหายที่จะเรียกเงิน28 ล้านจากไทยก็หวังว่าจะเอาไป ใช้จ่ายในการก่อสร้างนี่ละมั้งคะแต่ว่า อย่างว่าแหละค่ะถึงแม้มันจะได้เงินไปมันก็ไม่ทำหรอกพวกนี้มันเอาไปโกงกินกอบโกยโกงกินเฉพาะพวกบนๆมาแหละปล่อยชาวบ้านอดอยากไปตามยถากรรมนะคะเงินเท่าไหร่อะที่ลงทุนไปโอ้ยคุยนักคุยหนามาตรฐานโอลิมปิก แข่งซีเกมหมู่บ้านนักกีฬาการแข่งขันมาตรฐานโอลิมปิกสนามกีฬายิ่งใหญ่อะไรนะเตโชอะไรสักอย่างมรดกเตโชทำซะโอ้โหภาพกราฟิกหรูหราอาซิดองแต่พอไปดูข้างใน ใช้เบาะอะไรไม่รู้มาปูให้คนนั่งน่าเวทนานะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็อีกแหละค่ะ ชาวเน็ตไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะลุมถล่มลุมสับกันละค่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมแต่ละคนบอกว่าเนี่ยคงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงต้องเอาค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจากประเทศไทยเนี่ยเห็นไหมก็เพราะว่าหวังว่าจะเอาไป ใช้ในการก่อสร้างหมู่บ้านนักกีฬาแต่ร้อยทั้งร้อยฟันธงเลย แม้ได้เงินไปนะคะการถ่ายทอดสดก็ยังต้องไปให้เวียดนามทำให้เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าร้อยทั้งร้อยคนไทยก็ไม่ได้อยากดูแต่วันนี้จะมาพูดก็คือว่าน่าเวทนาในเรื่องหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็อุตส่าห์เป็นห่วงอดเป็นห่วงนักกีฬานะคะ ที่จะไปเข้าแข่งขันเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเห็นว่านอนก็ต้องเบียดกันแถมสีก็ยังไม่ทันได้ทาเหลือเวลาอีก2 เดือนเงินก็หมดโอ้ยหัวจะปวดตามเลยค่ะฟังแล้วนะคะ แบงคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยไม่พร้อมแล้วจะเสนอตัวทำไมเห็นไหม ก็คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าไม่พร้อมแล้วยังจะมาเสนอตัวเป็นคนจัด ก็อยากจะดังอะชอบอยากดังอยากดังทางลัดนะคะพวกนี้นะคะ คนนี้บอกว่าคงคิดว่าจะมีประเทศอื่นๆยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องเงินมั้ง จีนก็สร้างสนามให้อย่างเดียวก่อนเปิดรับบริจาคดันมามีปัญหากับไทยอีก ยอดบริจาคเลยน้อยนิดใช่นะคะ มามีปัญหากับไทยไหนจะเรื่องกุนขแมร์ไหนจะเรื่องเคมของต่างๆนี่ล่าสุดหนักไปถึงก็เคมอะไร กางเกงช้างแล้วค่ะคุณขาชุดนักเรียนไทยก็เคมแล้วค่ะเนาะอีเคมโบเดียจริงๆเลย เนี่ย เขาบอกว่ามันเอากีฬาแห่งมวลมนุษยชาติของอาเซียนมาเป็นกลเกมทางการเมืองแถมเอามาหาเงินอีกต่างหากใช่เห็นไหมคะคนนี้บอกว่าอยากมีหน้ามีตามมั่งไงครับไม่เคยเป็นเจ้าภาพซีเกมเลยสักครั้ง ลาวกับบรูไนยังเคยเป็นมาแล้วซีเกมเข้าวนจัดตามตัวอักษรประเทศไหนไม่พร้อมก็แค่ถอนตัวแต่อีแคมมันอยากมีหน้ามีตาในสังคมมันเลยไม่ถอนตัวดันทุลังจัดให้ขายขี้หน้าชาวบ้านเขาขายขี้หน้ายังไม่ว่าสิคะ หัวจะปวดกับทัพนักกีฬาไทยนี่แหละค่ะจะไปนอนยังไงเห็นว่าส้วมก็ต้อง ไม่พอนะคะเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆก็ยังไม่มีเลยนะคะสงสัยจะให้นักกีฬาไปเข้าส้วมหลุมแล้วค่ะโอ้ยอดเป็นห่วงนักกีฬาไทยไม่ได้เลยจริงๆนะ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว เนี่ย อ้าวคนนี้บอกว่าอ้าวไม่พอไม่ทันกับบอกขาดอุปกรณ์จากไทย กะจะมาโยนขี้ใส่เราไง คนนี้บอกไม่ต้องส่งนักกีฬาเราไปลำบากเลยคิดเสียว่าช่วยเขมรทางอ้อมไม่ต้องเป็นภาระสำหรับที่พักนักกีฬาไทยก็จริงนะคะ ทุกคนเป็นห่วงนักกีฬานั่นแหละค่ะนะคะทีแรกก็น่าเอ็นถ้าไม่มีปัญหาถ้าไม่อยากมาพยองกับไทยเนี่ยไทยก็จะเอ็นดูสงสารช่วยเหลือและคอมเมนต์ส่วนมากนะคะ จะเน้นไปที่สปอนเซอร์แล้วค่ะนะคะสปอนเซอร์สินค้าคนไหนของประเทศไทย เข้าไปสนับสนุนกุนขแมร์นะคะไปสนับสนุนซีเกมนะคนไทยก็จะแบนนะคะ ผู้เจ้าของกิจการเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณสำนึกสังวรไว้ด้วยนะอย่าให้ทัวร์ไทย เดือดนะเดี๋ยวจะต้อง โดนถล่มเหมือนอีอะไรนะอีไอดอล TikTok ดาว TikTok เขมรน่ะที่ด่าคุณแม่ลีน่า ถอดน่ะนะตอนนี้ถึงกับปิดTikTok เป็น private แล้วจ้าทนความ อะไรอะร้ายกาจความเก่งกล้าของทัวร์ไทยไม่ไหวนะคะและไอ้เขมรคนนั้นน่ะที่บอกว่าคนไทยเอาสมองส่วนนายคิดน่ะตอนนี้ก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะเพราะว่าทนความ อะไรอะทนและฤทธิ์เดชของแม่ไทยไม่ไหวทัวร์ไทยไม่ไหวนะคะถึงขนาดออกมาอัดคลิปขอโทษแต่การขอโทษของมันก็คือ สันดานเขมรแหละค่ะสันดานอีพวกแคมป้าจะเรียกมันว่าแคมนะคะเพื่อที่เป็นที่เข้าใจว่าคำว่าเขมรเดี๋ยวก็จะไม่ถูกใจพี่น้องเชื้อชาติไทย คนไทยที่มีเชื้อชาติ เขมรอีกนะคะก็เลยจะเรียกมันว่าอีแคมคำว่าแคมในที่นี้หมายถึงแคมโบเดียเลยค่ะแคมอะไรนะแคมเคมโบเดียอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นอันเข้าใจว่าป้าจะเรียกมันอีแคมจะได้ไม่ จะได้ถูกใจทุกคนนะคะเพราะว่าบางคนก็มาดูคลิปป้าก็บอกว่าป้าอย่าเรียกเขมรสิมันทำให้คนไทยเชื้อสายเขมรนี่เขาน้อยใจโอเคนะคะป้าจะเรียกแคมแล้วกันพวกเธอก็เข้าใจคำว่าป้าถ้าป้าพูดว่าแคมหมายถึงอีเพื่อนบ้านอีเหมรละกันนะคะ เขาบอกว่าอะไรไม่มีก็ไปเขียนเอาที่กำแพงสิคอมเมนต์นี้โอ้ยถูกใจกดไลค์ให้หน่อยเลยนะคะอะไรอะไรก็อ้างแต่กำแพงนี่ล่าสุดนะกางเกงช้างก็มาจากกำแพงโอ้ยตายแล้ว แล้วก็ส้วมก็บอกว่า เป็นกำแพงวัดก็มีรูปส้วมกำแพงนครวัดก็มีรูปส้วมเป็นเจ้าชาติแรกที่รู้จักส้วมนั่นเนี่ยไปขุดเอาจากกำแพงเมืองละกันเห็นไหมคนนี้บอกว่าถ้าไม่ปากดีป่านนี้ไทยก็เข้าไปช่วยละจริงนะไทยเรานะเมตตาสงสารนะเห็นใจเพื่อนบ้านรักเพื่อนบ้านรักลาวนะเขมรก็เวทนาหนีทัพมาหนีตายมาหนีสงครามมาก็ให้ที่พักพิงอยู่เป็นสิบสิบปีหมดข้าวหมดน้ำหมดงบประมาณไปเท่าไหร่นะหวังว่ามันจะมีสำนึกมั่งมันไม่มีค่ะมันไม่มีพวกนี้นะคะตอนนี้น่ะก็เนี่ยทุกคนทั่วอาเซียนเลยนะคะหัวจะปวดนะ ล่าสุดอินโด ไม่แข่งเพราะกายใช่ไหมฉันจัดเองนะถ้าเป็นเราอ่ะเราอายนะที่เราทำไม่ได้แล้วมีคนบอกว่ามึงทำไม่ได้กูทำเองเนี่ยเสียศักดิ์ศรีแต่อีแคมไม่ค่ะน่าละลื่นนะพอตัวเองไม่มีปัญญาไม่มีนักกีฬาเพราะนักกีฬาตัวเองตั้งใจจะขี้โกงไงใช้ยาโดปนะพอเขาตรวจจับยาโดปได้ก็ไม่มีนักกีฬาเข้าไปแข่งเพราะไม่มีนักกีฬากูไม่แข่งซะงั้นนะกูไม่จัดซะงั้นนะกีฬาสากลกูไม่จัดค่ะกูจะจัด บกต ประมาณว่ากบกินแมลงอ่ะถ้าไล่ลำเขาถ้าไหว้ครูเขาเห็นแล้วก็โอ้เวทนาถ้าบนขำตั้งเวทนานะคะ เนี่ยอีกคอมเมนต์หนึ่งก็ถูกใจป้าบ้างเลยว่ารอ28ล้านเพื่อไปจ่ายค่าสุขภัณฑ์ก็ฝันไปก่อนนะคะเหม็นค่ะและถ้าบอกว่าใครยังจะดื้อรั้นดันทุลังไปซื้อก็เตรียมรับทัวร์ไทยให้ดีนะคะทัวร์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกป้าบอกเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าจะมาอ่านคอมเมนต์ในช่องป้าอู้แต่ละคอมเมนต์นะเด็ดเด็ดโดนใจป้ามากป้าอยากมีแบบโอ้โหกดไลค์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 แต่มันกดหัวใจกดไลค์ได้ครั้งได้คอมเมนต์ละครั้งบอกเลยป้ารักพวกเธอมากป้ารักทุกๆคนที่มาคอมเมนต์ในช่องของป้านะคะเพราะว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วงนี้เราวาง กีฬาสีในประเทศเราก่อนเราไปลุมตีอีแคมกันก่อนค่ะเดี๋ยวศึกนอกสงบแล้วเราค่อยมาลบกันภายในต่อนะป้ารักทุกคนชั่วโมงนี้เรารักกันนะคะ เห็นไหมเห็นไหม อ่านอีกสัก 2-3 คอมเมนต์เพราะมันมีคอมเมนต์ที่ดีมากแล้วก็เป็นโดนใจมากเนี่ย เนี่ยเก่งให้สุดก็ไม่ต้องพึ่งไทยสิคะเนี่ยเอาละมึงนักกีฬาได้นอนแคมป์คนงานก่อสร้างแน่แบบนี้โอ้ยคิดแล้วก็ เป็นห่วงนะคะ เห็นไหมไม่มีเงินจัดนี่เองเนี่ยคนนี้บอกว่าโอ้ยเก่งแต่ปากคนนี้บอกว่าลูกอีช่างขอจริงๆคนนี้บอกซีเกมเอาอะไรมาวัดครับว่าประเทศไหนจัดได้หรือจัดไม่ได้เดี๋ยวก็เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะ ใช่เนี่ยเห็นไหมอะไรแล้วคนนี้บอกว่าอุ้ยและบอกว่าเป็นต้นตำรับส้วมคอหานส้วมหลุมส้วมคอหานในกำแพงวัดเห็นไหมเขาเอามาแซะมันอะ แค่อีกคนนึงบอกว่าแค่ส้วมยังไม่มีปัญญาเก็บเงินไว้พัฒนาประเทศตัวเองเถอะอย่าเสนอหน้ามาเป็นเจ้าภาพเลยเห็นไหม เดี๋ยวคนนี้บอกกระจอกและบอกเก่งจนแล้วไม่เจียมสมน้ำหน้าโอ้คอมเมนต์นี้ แรงแต่ว่าถูกใจกดไลค์ให้หนึ่งจึงนะคะก็นี่คือคอมเมนต์ที่พูดถึงเรื่อง หมู่บ้านนักกีฬาและก็สนามกีฬามรดกเตโชอันหรูหราอลังการภายในภาพ 3D แต่ภาพจริงคือ อย่าให้บรรยายเลยค่ะสนามกีฬาอบต.แถวบ้านก็ยังจะดูดีกว่านะคะก็สำหรับคอมเมนต์ อาเซียนปวดหัวจะปวดเนี่ยก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะบอกเลยว่าคอมเมนต์เด็ดๆมีอีกเยอะแต่ว่าเรามีเวลาน้อย10 กว่านาทีนะคะยาวไปคุณผู้ชมก็อาจจะน่าเบื่อน่ารำคาญเอาแค่พอหอมปากหอมคอ ก็อย่าลืมนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณป้า1ไลค์1แชร์1 Subscribe มีความหมายต่อคุณป้ามากเลยค่ะคุณป้ารักทุกคนนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ